ของการศีรษะนอนตี หรือว่ามีอาการ ดึงตัวเองอยู่ด้านหลังมากลูกมากเกินไปเนี่ยน่าจะมีจากการที่เราพยายามจะรักษา spine ให้อยู่หลังลูก แต่ทีนี้เเราอาจจะรู้สึกว่าต้องมองลูกให้มาก ต้องมองลูกให้นานที่สุด รักษาตัวเองให้อยู่หลังลูกนานที่สุดเนี่ยก็อาจจะทำให้เราดึงตัวเองไว้อยู่ด้านหลังในลักษณะนี้ ทีนี้ปัญหาเวลาเราดึงตัวเองลักษณะนี้ครับจะสังเกตว่าไหล่เราจะไม่ค่อยหมุน เห็นไหมครับเราจะสังเกตว่ามันจะเกิดอาการสกู๊ปแล้วก็เกิดอาการเทตัวเองไปด้านหลัง ก็จะเกิดอาการหลังลูกนะครับหงายโอเค ทีนี้เราเราเรามีวิธีง่ายๆครับ ปกติแล้วเราอยู่ในมุมนี้เนาะ แล้วเราก็พยายามคือร่างกายมันชินไปแล้วแหละ แต่ว่าคงมีช่วงหนึ่งในในการเล่นกอล์ฟเนี่ยคงพยายามดึงหัวไว้ด้านหลัง จนมันกลายเป็นภาพนี้ จนมันกลายเป็นภาพติดอยู่แบบนี้ครับ ฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยไม่ดีไม่ไม่ไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่หัวเราติดอยู่แบบนี้โอกาสที่ตรงนี้จะตึง แล้วก็อาจจะมีอาการแบบ สวิงมันไม่ flow ได้เนาะถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะออกแรงให้มันมาก อาจจะมีอาการเคล็ดอะไรอย่างนี้ ฉะนั้นอาจจะลองดูนิดนึงครับว่าโอเค ผมคิดว่า spine ของคุณธนเศรษฐ์น่าจะนิ่งพอละถ้าเกิดว่าเรารักษาภาพนี้ได้ ผมอยากจะให้รู้สึกว่าเวลา downswing นะครับ แล้วเราเหมือนกับ หันหน้าตามเลยอ่าเหมือนกับปล่อย ทุกอย่างให้มัน flow เห็นไหมครับ ผมต้องการที่จะรักษา spine เนาะแต่ผมปล่อยให้หน้ามัน หันได้ ไม่มีปัญหาครับ ปล่อยให้หน้าหันได้ครับ ปล่อยให้หน้าหันได้ เพียงแต่ว่าข้อแม้คือเราต้องการให้ spine เราอยู่ที่เดิมนะครับ ฉะนั้นไม่เกี่ยวกับหน้าเนาะ ที่ผ่านมาอาจจะดึงหน้าไว้เยอะ เปลี่ยนใหม่ครับ หันไปเลยอ่าแต่รักษา spine ไว้ โอเค เดี๋ยวผมลองทำให้ดู นะครับ ผมก็หันไปเลย อ่า รับรองว่าตีได้ครับ